สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ NexBraeK แล้ว NexBraeK แต่งตัวแล้วแต่งตัวดีๆ เกมนี้ โอ้โหมาหน้าตาเท่ดีว่ะ ไม่อะไม่เอาหล่อๆดีกว่า ยิ้มมุมปาก บอกเลยว่าโคตร ว้าวแล้วได้แต่งตัว โคตรแท้เมจิกกันเลยทีเดียว แล้วก็ ใจกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเมื่อถูกใจแล้ว เฮ้ยโซเฟียวะ สวัสดีครับหามึงโห what the โซเฟียเสียงเป็นงี้วะ สวัสดีครับ คุณสามารถช่วย กำจัด monster ที่เข้ามาขัดขวางทางของพวกเราได้ไหมครับโอ้ยคุณต้องเลื่อนลุงไปไหมอ่ะลุงมานั่งตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ต่อสู้ไปกันเลยดีกว่า ลุงกูวิ่งไปแล้วครับ เฮ้ย ลุงมันเก่งนี่หว่าเฮ้ยโอ้โห ลุงเอาให้อยู่เรียบร้อยลุงกูเก่งจัด ไอ้ลุงกูไม่ตั้งชื่อลุงนี่หว่า แต่ว่าเอา โอ้โหเอาดิ วอตลุงกูเก่งนะเอาดินะ แล้วกูทำอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยลุงตายไปแล้วเฮ้ยกูเพิ่งสร้างมึงนะลุง อะไรวะคุณมีอุปกรณ์น้อยมากใช้ทองที่เหลืออยู่สิซื้ออุปกรณ์บ้าง ขอร้องละ ซื้อยืนยัน แล้วไงต่อ แล้วไปไหน แล้วซื้อดาบ เอาแล้วซื้อ เอากูซื้อเอาซื้อ เอาซื้อเอาไปเอาเฮ้ยโอ้โหลุงรวยแต่ไหนวะ เอาเฮ้ยความเท่ของลุงกูโอ้หายหมดเลย อัพลุงเอาลุง โอ้ยกูสามกูเล่นลุงนะเว้ยเฮ้ยต่อสู้ เงินกูไม่เหลือสักบาทเลยลุงกู เอ้ยลุงกูไม่ตั้งชื่อลุงนี่ว่ะ เอาดิใครจะสู้ลุงกูได้อะ ใครจะสู้กูได้แล้วก็ไอ้กูจะเป็นนักประสบไอ้นัก อะไรวะนักผจญภัยมากประสบการณ์ เฮ้ยมันออกหรอก วอตลุงกูโคตรโหด ลุงสู้เขาลุงโอ้ยเอ้ยแกบ้าแต่ย่ำกำหม่ำ ลุงกูยังไม่ตายครับเอาดิ ฉันจะสู้หลังต้นฟ้าเพื่อลูกๆของฉันเพื่อลูกหลานของฉันโอ้ยย่ำกำหม่ำ ไม่นะลุง อะไรโซเฟีย มันมั่นใจใหญ่มากเลย <laughs> เราควรไปช่วยเหลือบ้างไหม <laughs> อ๋อโอเค ไป มารุงกลับมาพร้อมเดี๋ยวปาร์ตี้ของรุง ไม้พวกกระดูกขี้กาก อันนี้รุงมาพร้อมปาร์ตี้เคยยินปะปาร์ตี้ของรุงอะเฮ้ย เห็นแบบนี้รุงคือผู้กล้าเก่าที่กลับมากำราบออก ไอ้เจ้าบ้าเยี่ยมกำม่อม โอ้โหออกไม่โหดว่ะ อย่านะปาร์ตี้รุงปาร์ตี้รุงเอาช่วยสู้เขาเอาแตก ปาร์ตี้รุงยังไม่มีใครตายหรือเปล่าโอ้โหแล้วปาร์ตี้รุงก็สามารถจัดการออกไปได้อะไร โซเฟีย ก็ทำงานยอดเยี่ยมมากครับตอนนี้สิทธานของหมู่บ้านจะชัดเจนขึ้นมากแล้วเฮ้ย โดยทางคุณพูดว่า ชื่อของคุณนั่นคืออะไรหรือ What เราต้องตั้งชื่อใช่ไหมมา กูได้ชื่อแล้วลุงอะไรดี ลุง มี <laughs> What ได้เลยอ่ะลุงมี อะไรวะเนี่ยโซเฟีย เรามาที่หมู่บ้านแล้วอ่ะ แต่ฉันยังไม่ใช่แต่ยังมีงานมากกว่านี้ What แต่ยังมีงานมากกว่าที่เมืองใกล้เคียงนะคะเอ้ยโซเฟียมึงผู้ชายผู้หญิงเนี่ย เดินทางไปที่ is what รับ 1,000 เพชรนะครับสำหรับล็อกอินวันแรก สวัสดี ขอบคุณอีกครั้งที่ช่วยพวกเรา จัดการออกกี้ ออกกี้เหรอออกกี้ ที่นั่น ฉันคิดว่าฉันจะตายแน่ๆเมื่อการผจญภัยของฉัน ฉันคือโซเฟีย ที่ได้ยินข่าวของฉันมาก่อนแต่ฉัน วางแผนจะเป็นผู้แนะนำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนี้โซเฟียมึงเป็นผู้หญิงผู้ชายก่อน ทุกผู้นำต้องมีการผจญภัยที่ต้องมีนักผจญภัยที่ให้คำแนะนำ ฉัน จะมาเดินทางด้วย กันกับคุณนะ อะไรวะเนี่ยคุณเป็นนักผจญภัยในใหม่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะไม่ใช่มีค้าดีกว่า ขอให้ฉันพาคุณไปสถานที่รอบๆโลก What คุณไปไงต่อเนี่ย แถวนานแถวแนวเนี้ย อ่ะต่อสู้เลย สนามต่อสู้ เข้าต่อสู้บูชายัน What โอ้โหไอ้สิแข็งโหดเดี๋ยวจูดี้ จูดี้ใช่คุณต้องเป็นคน ที่โซเฟียเอาเข้ามา ฉันคือจูดี้ ผู้สอนสนามต่อสู้ในเมืองแห่งนี้ฉันแข็งแกร่งที่สุดแล้ว เออ กูเชื่อ กำหนดฮีโร่ที่คุณต้องการ แน่ใจว่าวางพวกเขา ไว้ที่ไว้ท่าทีรบที่ดี จูดี้พูดที่อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอา เร่งความเร็วได้ไหมเร่งความเร็วเอามาตีอ่ะลุงมีกูลุงมีกูอยู่ไหน อ่ะลุงมีตีมันลุงมีลิงตีมันสวย เอาดิใครจะสู้ปาร์ตี้ลุงมีกูได้เฮ้ย ประหยัดไปเอาถัดไป มาดิมาปาร์ตี้ลุงมีกู แล้ว ลุงเอามาลุงกำจัดพวกโจร อะไรวะไม่รู้อะถัดไปดีกว่า ปาร์ตี้กูโหดจังวะขอร้องล่ะ ต่อไป ต่อไปอ่ะ เฮ้ย ลุงมีหมวกหลุดโอ้เผยไม่ได้รอเราของลุงมี ถัดไป เฮ้ยลุงมีพักไม่พักพักบ้างลุง เฮ้ยลุงกูตายเฮ้ยลุงกูตาย เฮ้ยปาร์ตี้กูแตกไพ่บางระจันโอ้อะไรวะ คุณไปไกลพอครั้งแรกของคุณลุงมี จะใส่ขึ้นมาตกใจทำไมโซเฟีย คุณรู้ว่าพวกเราบอกว่าสิ่งที่คุณ ว่าสิ่งที่ไม่ฆ่าคุณจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น กลับไปที่หมู่บ้าน อ๋อขอโทษกลับไปที่หมู่บ้านแล้วดูรอบๆกันเถอะ ฉันมั่นใจว่าจะทำให้คุณ และทีมของคุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน กูกลับบ้านเลยกูกลับบ้าน ออกนะจ๊ะออก อะไรวะเนี่ยโซเฟียรู้สึกเป็นอย่างไรอ่ะเป็นฮีโร่ครั้งแรก การนำทางโดยนางแล็กซ่าเหรอ ผู้ที่อะไรจะเป็น คู่ควร ที่สุดยอดที่สุดในโลก What เป๋เฮียอะไรอะโซเฟียพูดเฮียอะไรก่อน สำรวจบริเวณรอบๆได้ตามสบายหรือจะกลับเข้าสู่การต่อสู้ทันที ก็ได้ ฉันจะไปเยี่ยมพวกนักเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อตรวจสอบสถานะและคุณทราบว่ามันมีงานสำคัญที่คุณต้องทำ อ๋อมันเป็นงานที่ฉันต้องทำโอเคขอโทษโซเฟีย มึงเป็นผู้หญิงผู้ชายโซเฟีย ถนนข้างหน้า เป็นอันตรายแน่นอน แต่ด้วยพระคุณของฉัน ไม่มีทางไท่ What ไม่มีทางไท่ โอเค เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่สามารถเชื่อ โอ้ ฮะ ฮะ ยังอ่านไม่จบเลย เรียกร้อง มา อะไรวะเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ สำเร็จ เอาดีมา บอกให้ไปสำรวจหมู่บ้าน เอ้ย มันคือการสุ่ม โอ้ย อีเวนต์นี้โคตรเท่เลย เปิดอีก จุด ว้าว ไม่โคตรเท่เลยนี่ว่ะ ไม่รู้กูสุ่มไปเลย เรื่อยๆล่ะ เฮ้ย ชุดเท่ไปนะ เอา หมดเลย เศร้าใจยังเลย เอาไงต่อดีวะ ฝึกเหรอ เฮ้ย ฝึก จูดี้ เอาล่ะ จูดี้ กูรู้สึกกลัวมึงมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ก็ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ออกดีกว่า ตีกันน่ากลัวมากเลย ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงมีด้วยนะจ๊ะ ลุงมีจะได้ดีใจเป็นอย่างแรง ไหนวะลุงมี หน้าลุงมีอยู่ไหน ลุงมี ขอดูหน้าชัดๆ บอกเลยลุงมีนักผจญภัยระดับ A เฮ้ย โหดจังวะ เอาละครับผม ก็ขออนุญาต เอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สำหรับลุงมีของเรา รอติดตามชมได้ในลุงมี ฮีโร่ ทุย ขอไป ขอ <laughs> อ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ลุงมี นักผจญภัย อันดับหนึ่ง หวนคืนแห่งอาณาจักรสุโครย นะจ๊ะ จริงจัง จริงจังไม่จริงโจ้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย